วิธีการตรวจเช็คว่าวันนี้เมื่อประมาณ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาก็คือ ความทรงจำเมื่อ หนึ่ง ปีที่ผ่านมา เราโพสต์อะไรบ้าง มาดูกันครับ วิธีการตรวจเช็คง่ายๆคือ แตะที่โลโก้มุมขวาบนหรือขีดขีดสามขีดมุมขวาบนแตะเข้าไป จากนั้นให้เราเลื่อนตัวนี้ไปครับ อันนี้เข้าสู่หน้านะครับ หน้าเมนูเลื่อนเข้าไปตัวนี้ มาดูคำว่าความทรงจำแตะเข้าไปครับ เห็นไหมครับ วันนี้ในอดีตหนึ่งปีที่แล้วนะมีรายการโพสต์อะไรบ้าง ประมาณนี้นะครับ อ่า มีเยอะแยะเลยนะครับอ่าถ้าใครต้องการจะแชร์ก็สามารถแชร์ได้ครับ กดปุ่มแชร์แล้วสามารถแชร์เข้าสู่หน้าฟีดหน้าแรกของตัวเองได้นะครับ นี่คือวิธีการตรวจเช็คว่า ความทรงจำหนึ่งปีที่ผ่านมาเราโพสต์อะไรบ้าง ตรวจเช็คราวๆประมาณนี้ ลองไปตรวจเช็คดูนะครับอ่าสวัสดีครับผม